อยู่ข้างๆผมแทบไม่ต้องแนะนำเลยนะครับ พระเอกชื่อดังตั้งแต่ในอดีตจนกระทั่งปัจจุบันครับคุณกรุงศรีวิไลนะครับกรุงศรีวิไลสุทินเผือกสสสมุทรปราการ จากพรรคพลังประชารัฐนะครับ นี่เป็นหนึ่งในองครักษ์พิทักษ์บิ๊กตู่นะครับพิทักษ์รัฐบาลในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำลังเริ่มต้นอยู่ณขณะนี้ ทำไมตัดสินใจเป็นองครักษ์บิ๊กตู่ดีตรงไหน ในมุมของกรุงศรีวิไล
ไม่โกง
ไม่โกงหนึ่งไม่โกง
แล้วมีอะไรพูดตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมา
ไม่มีลับลมคมในกับใคร
ไม่มีลับลมคมในของใครเสียงดังนะบิ๊กตู่
เสียงดังนั่นผมชอบไง
เออละฮะเสียงดังเหมือนกรุงศรีวิไลหรือเปล่า
ใช่ใช่คนเสียงดังนี่ส่วนมากจริงใจ ครับ
แต่ว่าบางคนอาจจะกลัวพอเห็นคนเสียงดังปั๊บเหมือนกรุงศรีวิไลเนี่ยแต่ความจริงแล้วกรุงศรีวิไลเนี่ยเป็นคนสุภาพเป็นคนนิสัยดี
แต่จริงๆแล้ว นิสัยดีเยี่ยม
ครับเหมือนกับบิ๊กตู่บิ๊กตู่นี่นิสัยดีเหรอหรือว่ายังไง
นิสัยดี
ครับรู้จักกันแค่ไหนที่กรุงศรีวิไลมาการันตีว่าเขานิสัยดี
นิสัยดี พี่ประจักษ์นะ ถ้าได้เจอลุงป้อมอีกคนนะ
ครับ
กับลุงตู่นะ
ครับ
พี่จักรเนี่ยเป็นผู้ชายเนี่ยแล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องหลงรักแล้วกันนี้ว่ะ
อ๋อเหรอฮะมีเสน่ห์ขนาดนั้นเหรอ
เออ
แสดงออกถึงอุปนิสัยถึงความจริงใจขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ ใช่
เคยคุยอย่างเคยคุยกันแบบเป็นกิจจลักษณะไหมกับบิ๊กตู่
เคย
เหรอฮะ
เขาบอกท่านก็บอกมีอะไรให้บอก
ครับ
เพราะว่าผมไม่มีอะไร
อืม
ผมช่วยบ้านเมืองอย่างเดียว
ครับเพราะ
ช่วย ประชาชนเขตที่ผมเลือกตั้งอ่ะให้ แค่นั้นเอง
อ๋อเหรอฮะ
บอก
อันนี้น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้กรุงศรีวิไลสุดท้ายมาอยู่พลังประชารัฐ
ใช่ใช่
แล้วก็อาสาที่จะเป็นองครักษ์พิทักษ์บิ๊กตู่
ครับ
อืม
ที่พรรคมองเห็นแล้วเขาก็ให้ผมเป็นแล้วผมก็เป็นกรรมาธิการปปชด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นกรรม
ของสภาผู้แทนราษฎรด้วยกับกรรมาธิการปปชของสภาผู้แทนราษฎรอ๋อ
ครับ ครับ แล้วก็ท่านอยู่กับท่านเสรีพิสุทธิ์เป็นประธาน
ครับ อืมอืม
แล้วก็เป็นประธานกรรมาธิการโควิดเกี่ยวโควิด
ครับ
ผมก็จะเอาเนี่ยดันตรงนี้เข้าไป
อ๋อ อ๋อก็มีบทบาทเยอะเหมือนกันนะคุณกรุงศรีวิไลเนี่ยฮะ
ครับ
ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเป็นสสมาตั้งแต่ปี50นะฮะ
แต่ โอ้โหไม่จักผมไม่ตั้งแต่ปี50ถึงเดี๋ยวนี้ไม่เคยหยุดเลย
ครับ อืม ไม่เคยหยุดในการช่วยเหลือลงพื้นที่ไปเจอชาวบ้านเหรอฮะ
ถูก
อ๋อนี่ล่าสุดที่เห็นบอกขึ้นไปที่
พี่เชื่อไหมว่าผมไม่เคยหยุด
สมุทรปราการครับ
ตอนผมอยู่ผมจะ
ไม่น่าเชื่อเพราะว่า คือสสก็มีผู้ช่วยไง บางทีผู้ช่วยก็ลงไปทำหน้าที่แทน
มันไม่เหมือนเราไปเองอะ
ไม่เหมือนเราไปเอง
ไม่เหมือนอะ
อ๋อเหรอฮะ
ไม่เหมือนเราไปเอง
ไปเองเนี่ยเราได้อะไรที่ดีกว่าที่ไม่ไป
ได้ใจ
ได้ใจ อ๋อ
พี่น้องประชาชนบอกกรุง ผมทำงานตั้งแต่10 โมงเช้า เลิกตี 1อ่ะ
ครับทุกวันเหรอฮะ
ไม่ใช่ไปงานอ่ะไปงานตั้งแต่10 โมงเช้าตี
อ๋อลงพื้นที่ไปเนี่ย
41 งาน
ครับ สี่เดือนงานกี่วัน
ก็10 โมงเช้าตี 1อ่ะ
โอ้เหรอฮะโอ้โหมีปัญญาทำขนาดนั้นได้แค่ไหน
ก็พี่ ว่าได้นั่งไหม
ครับ
ได้นั่งไหม
โอ้แทบจะไม่ได้นั่งเลยไปแล้วก็ต้องลาแล้วก็ไปต่อเลย
ลูกน้องผมลาออกหมดเลย
ครับเหรอฮะ
เจอวันเดียว
อ๋อนี่ตกลงจะอยู่กับบิ๊กตู่อีกตลอดไปใช่ไหม
ไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดไรอ่ะ
อยู่จนเขาไล่นะฮะ <laughs> เดี๋ยวรอดูการทำหน้าที่เป็นองครักษ์พิทักษ์บิ๊กตู่ในศึกซักฟอกนะครับที่กำลังเริ่มต้นขึ้นในวันนี้ครับนี่คือกรุงศรีวิไลสุทินเผือกครับสสพรรคพลังประชารัฐจังหวัดสมุทรปราการครับขอบคุณครับพี่กรุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ